ภาษาจีนกลาง 1 ถึง 10 คำกริยา ประโยคตัวอย่าง 吃 กิน 吃 กิน 吃饱了吗 กินอิ่มหรือยัง 吃 แปลว่ากิน 饱 คืออิ่ม 了吗 หรือยัง 吃饱了吗 กินอิ่มหรือยัง 我吃够了 ฉันกินแล้ว 我吃够了 ฉันกินแล้ว 你呢吃了吗 เธอล่ะ กินหรือยัง 你呢 แปลว่าเธอล่ะนะคะ 吃 กิน 了吗 หรือยัง 你呢吃了吗 เธอล่ะ กินหรือยัง 我也吃饱了 ฉันก็กินอิ่มแล้ว 也 แปลว่าก็นะคะ 吃饱了 กินอิ่มแล้ว 我也吃饱了 ฉันก็กินอิ่มแล้ว 中午想吃什么 เที่ยงนี้อยากกินอะไร 中午 แปลว่าตอนเที่ยงตอนกลางวันนะคะ 想 แปลว่าอยาก 吃什么 อะไร 中午想吃什么 เที่ยงนี้อยากกินอะไร 吃什么都可以 กินอะไรก็ได้ 吃 แปลว่ากิน 什么 อะไร 都 แปลว่าทั้งหมดนะคะ 可以 ได้ 吃什么都可以 กินอะไรก็ได้ ได้ทั้งหมดเลยนะคะ 喝 ดื่ม 喝 ดื่ม 今天喝什么比较好 วันนี้จะดื่มอะไรดี 今天 วันนี้ 喝 แปลว่าดื่ม 什么 อะไร 比较 เป็นการเปรียบเทียบนะคะ 好 ก็คือดี คือจะดื่มอะไรดีนะนะคะ เป็นการเปรียบเทียบ 今天喝什么比较好 วันนี้จะดื่มอะไรดี 要不要喝西瓜汁 อยากจะดื่มน้ำแตงโมไหม 要不要 คืออยากไหม อยากจะไหม หรือว่าต้องการไหมนะคะ 喝 แปลว่าดื่ม 西瓜 แปลว่าแตงโม 汁 แปลว่าน้ำผลไม้นะคะ 西瓜汁 ก็คือน้ำผลไม้น้ำแตงโมนั่นแหละนะคะ 要不要喝西瓜汁 อยากจะดื่มน้ำแตงโมไหม 我常喝苹果汁 ฉันดื่มน้ำแอปเปิลบ่อยๆ 苹果汁 แปลว่าน้ำแอปเปิลนะคะ 常 แปลว่าบ่อย 我常喝苹果汁 ฉันดื่มน้ำแอปเปิลอยู่บ่อยๆ 所以今天要喝什么 แล้ววันนี้จะดื่มอะไร 所以 แปลว่า ดังนั้นหรือว่าแล้วก็ได้นะคะ 今天 วันนี้ 要 จะ 喝 ดื่ม 什么 อะไร 所以今天要喝什么 แล้ววันนี้จะดื่มอะไร ตกลงวันนี้จะดื่มอะไร แปลประมาณนี้นะคะ 我不想喝饮料 ฉันไม่อยากดื่มเครื่องดื่ม 我 ฉัน ผม 不想 ไม่อยาก 喝 ดื่ม 饮料 ก็คือเครื่องดื่ม 我不想喝饮料 ฉันไม่อยากดื่มเครื่องดื่ม 我喝水就好了 ฉันดื่มน้ำก็พอแล้ว 我 ฉัน ผม 喝 ดื่ม 水 น้ำ 就好了 ก็พอแล้ว 我喝水就好了 ฉันดื่มน้ำก็พอแล้ว 咬 กัด 咬 กัด。
他的狗很会咬人หมาของเขาชอบกัดคน他เขา狗แปลว่าหมา他的狗ก็คือหมาของเขา很会ก็คือชอบมากๆ咬人ก็คือกัดคน咬แปลว่ากัดนะคะ人แปลว่าคน他的狗很会咬人หมาของเขาชอบกัดคน他的狗很会咬人หมาของเขาชอบกัดคน小孩子怕狗咬เด็กๆกลัวหมากัด小孩子แปลว่าลูกก็ได้แปลว่าเด็กๆก็ได้นะคะ怕แปลว่ากลัว狗แปลว่าหมา咬แปลว่ากัด小孩子怕狗咬เด็กๆกลัวหมากัด我的狗不会咬人หมาของฉันกัดใครไม่เป็นหรือว่ากัดคนไม่เป็นก็ได้นะคะ我的ของฉันของผม我的狗หมาของฉัน不会คือไม่เป็น咬กัด人คน不会咬人ก็คือกัดใครไม่เป็นนั่นแหละไม่เคยกัดใคร我的狗不会咬人หมาของฉันกัดใครไม่เป็น他被狗咬过เขาเคยถูกหมากัด他เขา被แปลว่าถูกกระทำนะคะ狗หมา咬过ก็คือเคย他被狗咬过เขาเคยถูกหมากัด被咬很痛ถูกกัดเจ็บปวดมากหรือว่าเจ็บมากนะคะ被แปลว่าถูกกระทำ被咬ก็คือถูกกัด很แปลว่ามาก痛แปลว่าเจ็บ被咬很痛ถูกกัดเจ็บปวดมาก被咬很痛ถูกกัดเจ็บมาก我没有被狗咬过ฉันไม่เคยถูกหมากัด我ฉันผม没有แปลว่าไม่มีในที่นี้แปลว่าไม่เคยก็ได้นะคะ被แปลว่าถูกกระทำ被狗咬ถูกหมากัด过คำนี้แปลว่าเคย我没有被狗咬过ฉันไม่เคยถูกหมากัด问ถาม问ถาม我有事要问你ฉันมีธุระจะถามคุณ我ฉันผม有แปลว่ามีชื่อแปลว่าธุระหรือว่าเรื่องราวนะคะ要คือจะ问แปลว่าถาม你เธอคุณ我有事要问你ฉันมีธุระจะถามคุณ问我什么ถามอะไรฉันเหรอ问แปลว่าถาม我ฉันผม什么อะไร问我什么ถามอะไรฉันเหรอ不知道要问ไม่รู้ให้ถาม不知道แปลว่าไม่รู้要问ก็คือให้ถามต้องถามนั่นแหละนะคะ不知道要问ไม่รู้ให้ถาม回答ตอบ回答ตอบ回答我ตอบฉันมาสิ回答我ตอบฉันมาสิ有什么好回答的มีอะไรน่าตอบกัน有什么มีอะไร好回答ก็คือเหมือนกับว่าไม่มีอะไรน่าตอบไม่มีอะไรจะพูดนั่นแหละนะคะ有什么好回答的说พูด说พูด刚刚你说什么เมื่อกี้เธอพูดอะไร刚刚คือเมื่อกี้นะคะ你เธอคุณ说แปลว่าพูด什么อะไร刚刚你说什么เมื่อกี้เธอพูดอะไร 我没说什么ฉันไม่ได้พูดอะไร我ฉันผม没แปลว่าไม่ ไม่ได้ก็ได้นะคะ说แปลว่าพูดอะไร什么我没说什么ฉันไม่ได้พูดอะไร告诉บอก告诉บอก你缺什么再告诉我เธอขาดอะไรก็บอกฉันได้你เธอคุณ缺คำนี้แปลว่าขาด什么อะไร再ก็คืออีก บอกอีกได้นั่นแหละนะคะ告诉บอก我ฉัน你缺什么再告诉我เธอขาดอะไรก็บอกฉันได้赶快告诉我รีบๆบอกฉันมา赶快คือรีบๆนะคะ告诉แปลว่าบอก我ฉัน赶快告诉我รีบๆบอกฉันมา叫เรียก叫เรียก帮我叫他一下เรียกเขาให้ฉันหน่อย帮แปลว่าช่วยเหลือนะคะ我ฉันผม叫แปลว่าเรียก他เขา一下ก็คือหน่อย帮我叫他一下เรียกเขาให้ฉันหน่อย หรือว่าช่วยฉันเรียกเขาหน่อยนะคะ你叫什么名字ชื่อเธอเรียกว่าอะไร你เธอคุณ叫แปลว่าเรียก什么อะไร名字แปลว่าชื่อ你叫什么名字ชื่อเธอเรียกว่าอะไร หรือว่าเธอมีชื่อว่าอะไรก็ได้นะคะ喊ตะโกน喊ตะโกน你喊那么大声干什么เธอจะตะโกนเสียงดังทำไมกัน你เธอคุณ喊แปลว่าตะโกน那么ก็คือ มากนะคะ大声เสียงดัง干什么ทำไมกัน你喊那么大声干什么เธอจะตะโกนเสียงดังทำไมกัน你喊那么大声干什么不要再喊了หยุดตะโกนได้แล้ว不要ก็คืออย่านะคะ หรือว่าหยุดก็ได้ 再ก็คืออีก喊ตะโกน不要再喊了หยุดตะโกนได้แล้ว หรือว่าอย่าตะโกนอีกนะคะ喊什么喊啊ตะโกนอะไรกัน喊什么喊ตะโกนอะไรกัน吻จูบ吻จูบ你什么时候初吻เธอจูบครั้งแรกเมื่อไหร่你เธอคุณ什么时候เมื่อไหร่初แปลว่าครั้งแรก吻แปลว่าจูบ你什么时候初吻เธอจูบครั้งแรกเมื่อไหร่谁是你的初吻ใครคือจูบแรกของเธอ谁ใคร是คือ你เธอคุณ初แปลว่าแรก แรกเริ่มแรก吻จูบ初吻จูบแรก谁是你的初吻ใครคือจูบแรกของเธอ初吻会忘不了จูบแรกไม่อาจลืมได้初吻จูบแรก会แปลว่าเป็นนะคะ忘แปลว่าลืม不了คือไม่สามารถ初吻会忘不了จูบแรกไม่อาจลืมได้初吻会忘不了。